เหลือเวลาเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันดีๆสำหรับดีเดย์การรับเงิน 10,000 บาทจากเงินดิจิตอล Wallet นะครับโครงการเฟสที่2นะครับกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณลุงคุณปู่นะครับคุณตาคุณยายที่มีอายุ 60 ปีเป็นต้นไปด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามเราก็จะต้องรอนะครับจนถึงเที่ยงคืนของคืนนี้นะครับวันที่ 26 นะครับเข้าวันที่ 27 ปุ๊บเงินก็จะเริ่มทยอยเข้าอย่างแน่นอนนะครับคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับเงินจะทยอยเข้าแต่ถ้าใครที่เงินยังไม่เข้านะครับก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าระบบกำลังคำนวณนะครับแล้วก็ค่อยๆโอนจ่ายเข้ายังไงก็เข้าแน่นอน
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดบอดนะครับสำหรับมิจฉาชีพที่กำลังมองหานะครับในส่วนของเหยื่อที่เงินยังไม่เข้านะครับมักจะชอบเข้ามาแฝงตัวแล้วก็แจ้งเราว่าสามารถช่วยดำเนินการช่วยทำให้เงินเข้าได้ช่วยสามารถทำให้เราผ่านกฎและสามารถที่จะรับเงินหมื่นได้ตรงนี้นะครับฝากคุณลุงคุณป้าโปรดระวังนะครับในส่วนของการแอบอ้างตรงนี้ไม่ควรเลยนะครับดังนั้นถ้าเงินของเรายังไม่เข้าจริงๆนะครับให้เราตรวจสอบตัวเราเองตามระบบหรือนะครับสอบถามกับคนที่น่าเชื่อถือหรือน่าไว้ใจเท่านั้นนะครับแจกซองอั่งเปาสำหรับวันนี้ True Money Wallet หยิบโทรศัพท์มือถือของท่านนำมาสแกนไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องดูโฆษณาไม่ต้องเสียเวลาทำกิจกรรมต่างๆสามารถกดรับได้เลยด่วนมีจำนวนจำกัดถ้าท่านเจอคลิปวิดีโอนี้รีบกดรับผมจะแบ่งปันแบบนี้ทุกๆวันหวังว่าจะชอบนะครับ
สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ทุกวันนะครับสามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับพิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับกดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงินและรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับกดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ add เก็บ True นะครับมี2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกจะเป็น add เก็บ True นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งแอดเก็บตังค์นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับแล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไปใน EP นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปวันนี้สวัสดีครับ